กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนายพุทธินันท์เลิกสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อตะนะครับ อยู่ม.4/3 เลขที่ 3 นะครับ ก็วันนี้จะมา present โครงงานมาตรฐานความงาม หรือก็ Beauty Standard นะครับผมก่อนอื่นก็ขอเรียนเชิญคุณครูพัฒนันท์มากบุญนะครับ ผมเป็นคุณครูที่ปรึกษาโครงงานนะครับผมก็ คณะผู้วิจัยก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่ก็คือโปสเตอร์ของกลุ่มเรานั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชม บทคัดย่อนะครับ การศึกษาโครงงานนี้เป็นการศึกษาเชิงสำรวจวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสำรวจความคิดเห็นและทัศนคติเกี่ยวกับอิทธิพลของมาตรฐานความงาม ที่มีผลต่อความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองนะครับ ของประชากรที่มีอายุ 13-30 ปีนะครับผมผู้ที่ศึกษาได้ทำการศึกษาค้นคว้า โดยการใช้คำถามมาเป็นแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ก็คือใช้ Google Form นั่นเองนะครับ เป็น Google Form นะครับ กับประชากรที่มีอายุ 13-30 ปีเลยนะครับ มีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนะครับ โดยสุ่ม มีอายุ 13-14 ปีนะครับ แล้วก็อายุ 15-18 ปี อายุ 19-23 ปี แล้วก็อายุ 24-30 ปีนะครับ อย่างละ 5 คนนะครับผม แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลโดยอ่านความคิดเห็นจากแบบสอบถามทุกๆคนเลยนะครับ เราเน้นว่าเราเอาจากทุกๆคนแล้วอ่านทุกคนนะครับผม ที่ได้รับนะ การตอบกลับมาวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้การนำข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ มาตีความและพรรณนานะครับผมตามความคิดของกลุ่มตัวอย่างนะครับผมเราก็จะนำมาพรรณนาแล้วครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับผมแล้วก็นำมาทำเป็นกราฟ แล้วก็มโนทัศน์นะครับผมเพื่อให้ศึกษาได้ง่ายนะครับผมก็ต่อไปวิธีการศึกษาค้นคว้านะครับ อยู่ทางซ้ายมือของเราเลย ข้างบนรูปนะครับ ผมก็1นะครับสร้างแบบฟอร์มสำหรับตอบคำถามนะครับ แบบฟอร์ม Google Form ของเรานะครับผม มี 10 กว่าคำถามนะครับผม ก็เอาไปแจกจ่ายให้ทุกคนได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 140 คนที่ทำกลับมาตามกลุ่มตัวอย่างที่เรากำหนดไว้นะครับผม ข้อ 2 กำหนดจำนวนกลุ่มตัวอย่างนี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับกำหนดกลุ่มตัวอย่างก็คืออย่างที่พูดไว้นะมีอายุ 13-14 ปี 15-18 ปี 19-23 ปี แล้วก็ 24-30 ปีอย่างละ 5 คนนะครับผมแต่เราได้มา 140 คนเลยได้ความร่วมมือมา 140 คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ 3 ส่งลิงก์ไปส่งลิงก์เพื่อรวบรวมคำตอบแล้วก็ ข้อคิดเห็นมานะครับ ข้อ 4 รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการสอบถามนะครับผมแล้วก็ 5 สรุปผลที่ได้ก็คือเราจะมาสรุปผลนะครับว่าเราได้อะไรแล้วก็จะมาทำเป็นกราฟนะครับผมต่อไปผลการศึกษานะครับผลการศึกษาจากการตอบแบบสอบถามมาทั้งหมด 140 คนเลยนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ 1 77.9% มีความคิดที่จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับและเปลี่ยนแปลงตัวเองในความต้องการของตัวเองมี 14.3% นะครับและมีความเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไปตามมาตรฐานความงามมีถึง 7.9% เลยนะครับ ไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ ไม่มีน้อยนะครับผมก็มีจำนวนน้อยมากที่มีความคิดที่จะแบบพอใจในตัวเองแล้วก็ไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะครับผมต่อไปข้อ2นะครับในการมองคนอื่นผู้ทำแบบสอบถามทั้ง140คนนะครับผมการมองคนอื่นครับก็คือเวลาจะเลือกใครเป็นคู่ครองเนี่ยเราจะมองยังไงนะครับอันดับที่1นะครับมีจำนวน71คนที่มองจากการกระทำเป็นอันดับแรกนะครับอ๋อตอนแรกนะครับสมมติฐานของโครงงานเรานะครับคิดว่าคนส่วนใหญ่นี่จะมองจากหน้าตานะครับแต่ก็ผลออกมาได้ว่ามี71คนที่มองการกระทำเลยนะครับลักษณะนิสัยนะครับผมต่อไปอันดับ2เป็น คนมองหน้าตามี38คนนะครับก็อย่างที่เราพูดไว้แล้วก็อันดับที่3จำนวน31คนเลยที่มองรูปร่างนะครับผมความชอบของเราก็ต่างกันนะครับแต่ที่มากที่สุดก็คือการกระทำเป็นอันดับแรกนะครับผม ต่อไปผมก็จะมาสรุปผลและอภิปรายให้ฟังนั่นเองจากสมมุติฐานทั้ง2ข้อนะครับผมจากสมมุติฐานข้อที่1นะครับค่าประชากรในกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยมีอิทธิพลมาจากมาตรฐานความงามและค่านิยมของสังคมขออภัยนะครับผมติดขัดนิดนึงพอดีตื่นเต้นนะฮะของค่านิยมของสังคมไทยนะครับผม ได้ผลออกมาว่ามีทั้งเรื่องที่เป็นไปตามสมมติฐานและ ไม่ใช่ทั้งหมดของผลการทดลองได้นะครับผมโดย 1. ประชากรในกลุ่มตัวอย่างที่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆแต่ก็มีแยกไปตามเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับผมผลงานทดลองทำให้รู้ว่าอิทธิพล จากมาตรฐานความงามในสังคมไทยมีผลต่อความคิดของคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะครับบางส่วนมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความพอใจตัวเองและบางส่วนก็ มีคนที่พอใจกับรูปร่างของตัวเองอยู่แล้วก็เลยจะไม่เปลี่ยนนะครับผมและต่อไปเป็น จากสมมติฐานข้อที่2นะครับผมคาดว่าประชากรในกลุ่มตัวอย่างมองจาก หน้าตาเป็นอันดับแรกนะครับแต่ผลออกมาว่าไม่จริงนะครับผมคนบางคนก็มองจากรูปร่างด้วยแล้วก็มองจากการกระทำด้วยนะครับผมมันก็มีส่วนหนึ่งที่มองจากรูปร่างและการกระทำนะครับผมไม่ใช่มองหน้าตาเป็นอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมต๊ะติ๊งหน่องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ